สวัสดีค่ะชาวลัคนากุมและราศีกุมคลิปนี้เป็นคลิปรักสามเส้าประจำช่วง สิบหก สิงหาถึง สามสิบ กันยายน หกหก นะคะ เพื่อนๆดูได้ทั้งลัคนาและราศีถ้าถ้าได้อยู่ตามราศีวันที่จะแบ่งแบบไทย กุมก็คือคนที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงก็ได้หรือเรื่องราวสามฝ่ายเกิดสลับด้านกันก็ได้ด้วย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สามารถเอาไปตัดสินใครในชีวิตจริงได้เนื่องจากไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันให้กับชาวกุมก่อนไพ่สี่ใบให้กับชาวกุมคนที่มีรักสามเส้าช่วงเดือนครึ่งนี้ คุณจะมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง จะจบดราม่าสามเส้าได้หรือเปล่านะคะไพ่ให้กับชาวกุมสี่ใบค่ะ ราชาเหรียญ ไพ่หกถ้วย ไม่น่าที่จะจบนะคะ ราชินีไม้ แล้วก็ปิดท้ายที่ strength ค่ะ ไม่น่าที่จะจบความสัมพันธ์ ไม่มีการเลิกรากัน แต่คุณแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะคะเอ่อแต่ว่า ความความ เสียดายหรืออาจจะเป็นความ ไม่ใช่ความเสียดายหรอกมันเป็นความผูกพันที่เคยมีด้วยกันมานะคะความทรงจำเก่าๆความผูกพันที่เคยมีกันมาน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางตรงนี้ทิ้งไปไม่ได้ มันมันมันรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าถ้าจะสูญเสียความรักนี้ไปเพราะว่ามันผูกพันกันมานานมันรักกันมานานหรือว่ามันได้ก่อร่างสร้างอะไรด้วยกันมาพอสมควรแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะมีการลงทุนธุรกิจร่วมกันแล้วก็บ้างก็ได้ในบางคู่เนอะมันทำให้คุณจะต้องเข้มแข็งแล้วก็อยู่กับวงเวียนนี้ต่อไปอยู่กับวัฏจักรนี้ต่อไปอยู่แต่ว่าการอยู่ของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจ็บปวดหรือว่าทุรนทุรายอะไรขนาดนั้นผู้อ่านมองว่าคุณน่าที่จะผ่าน วิกฤตอะไรมามากพอสมควรทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับ คุณตั้งรับสถานการณ์ได้ดีขึ้น คุณเอ่อคุณเผชิญเหตุหรือเผชิญเหตุการณ์อะไรมามันเป็น มันเป็นประสบการณ์ทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะจัดการกับอารมณ์หัวใจจิตใจตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าเราตั้งท่าตั้งรับรับมือได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าตัดใจได้ไหมหรือเลิกลากับเขาได้ไหมตอนนี้ยังนะคะจากไพ่สี่ใบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาขยายเพิ่มเติมเดี๋ยวขอดูไพ่ของเขาก่อนนะคะไพ่ของแฟนของชาวกุมค่ะไพ่สี่ใบเขาจะเป็นยังไงเขาจะเลือกใครไหม หรือจะกลับมาคืนดีกับเราหรือจะไปเลือกคนที่สามหรือเขาจะเป็นยังไงคะ ช่วงเดือนครึ่งนี้ กลางสิงหาไปจนถึงปลายกันยาคนรักของกุมเป็นไงบ้างคะ มีการเดี๋ยวนะแปดถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย มีการเดินทางไปพบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อ ขอเคลียร์ขอปรับความเข้าใจ อืมตรงนี้ผู้อ่านไม่รู้เลยว่าเขาจะไปขอคืนคืนดีกับใครหรือไปง้อใครหรือไปขอโทษเนี่ยอาจจะไม่ใช่ขอคืนดีอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดขอคืนดีแต่เหมือนกับจะไปขอโทษหรือ อะไรประมาณนั้นนะอารมณ์แบบนั้นนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปหากลุ่มหรือว่าไปหาบุคคลที่สามนะคะ มีการเดินทางไปเพื่อขอโทษขอขอกำลังใจขอเริ่มต้นใหม่ ขอดูแลต่ออะไรอย่างเงี้ย สำหรับเขาอะค่ะ ไม่มีการเลิกนะคะ ไม่เลิก มีแต่จะเดินหน้าไปพบใครบางคนเพื่อขอดูแลเธอต่อไป ขอโทษนะที่ผ่านมาฉันทำให้เธอเจ็บ ให้อภัยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดีนับจากนี้จะไม่ทำให้เธอร้องไห้อีก หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เขามีอารมณ์แบบนั้นน่ะ แต่ผู้อ่านตรงนี้ผู้อ่านยังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปหาใคร เขาจะมาหากุมเหรอ หรือว่าเขาจะไปหาบุคคลที่สาม เดี๋ยวดูไพ่ของบุคคลที่สามก่อนนะคะ ขอดูไพ่ของบุคคลที่สาม สี่ใบค่ะ เดือนครึ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างบุคคลที่สามของชาวกุมนะคะ อ้ว อัศวินเหรียญ เอ้า ได้ไพ่ใบเดียวกันกับเขาอะ ไพ่เก้าถ้วย อืม ก็อยากจะขอดูแลเธอต่อไป อีกสองใบบุคคลที่สามนะคะ ขออีกสองใบเดี๋ยวผู้อ่านเปิดให้ครบสี่ใบก่อนเนอะ สองใบบุคคลที่สาม โอ้โห The Lovers ค่ะ ใบนี้โผล่มาเอาใบนี้แหละ โอ้ ราชาไม้เท้า คุณได้ราชินีไม้เท้า เขาได้ราชาไม้เท้า มันเป็นการเฝ้ามองติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ยอม ไม่ยอมทิ้ง ไม่ยอมปล่อยวาง อะไรทำนองนั้น บุคคลที่สามก็ไม่เลิกลาไปไหน แล้วก็ เขายัง คือเขาเป็นคนที่สายเปย์เหมือนกัน เอ่อ ผู้อ่านไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดเพิ่ม ตรงนี้มันมีการเปย์กันเกิดขึ้น บุคคลที่สามอาจจะเป็นฝ่ายเปย์คนรัก หรือเขาได้รับการดูแลอย่างดีจากคนรักก็ได้ มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้มันดูสมบูรณ์แบบ ชีวิตนี้มันมีสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกให้ แล้วก็มีความมั่นคงในภายภาคหน้ารอเขาอยู่ เขามองว่าความรักนี้มันน่าที่จะมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้าของเขา ความรักนี้สามารถเลี้ยงดูปูเสือเขาได้เป็นอย่างดี อะไรทำนองนั้นนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า รักมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วมัน มันไม่ยอมตัดใจสักทีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ของเขาอะนะคะ แล้วคนรักของคุณก็ คือ <laughs> เหมือนกับ ฉันดูแลได้ทุกฝ่ายอ่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะนอกใจแต่ฉันก็สามารถที่จะดูแลได้ทุกฝ่ายอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เออ เดี๋ยวนะ ผู้อ่านจะเปิดเพิ่มตรงนี้ว่าการ การกลับไปขอโทษของเขา เขาไปขอโทษใคร หรือกลับไปง้อใคร กลับไปขอคืนดีกับใคร หรือกลับไปพูดจาดีๆกับใคร มันเป็น มันเป็นได้ทั้งสองฝ่ายเลย เพราะว่าฝั่งนี้ของคุณก็มีหก หกถ้วย มันคือการกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ส่วนของเขามันก็มี ใบเนี้ย สองใบเนี้ย คือการกลับมาขอดูแลเธอต่อไปเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยยังไม่ชัดว่า คนรักของคุณจะไปง้อใครกันแน่ ขอไพ่เพิ่มเติมสี่ใบนี้นะคะ คนรักของกุม เอ้า ได้ไพ่ใบเดิมอะ ไพ่หกถ้วย ได้ใบเดียวกับที่กุมได้ บางทีเขาอาจจะกลับมาขอพูดดีๆกับชาวกุมก็ได้นะคะ คนรักของคุณอาจจะกลับมาขอพูดดีๆ กลับมาขอ ขอสงบศึกอะไรอย่างเงี้ยกับชาวกุมก็ได้ ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวจากนี้ไปฉันจะดูแลเธอให้ดี แต่ว่าจะให้ฉันเลิกกับเขาไหมเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่ ยังทำไม่ได้ อีกหนึ่งใบนะคะ คนรักของชาวกุม ขออนุญาตสับอีกนิดนึงแล้วกัน อีกหนึ่งใบคนรักของชาวกุม ต่อจากหกถ้วยคืออะไรคะ The Empress เขาไม่เลือกค่ะ แต่เขาจะดูแลให้ดีทั้งสองฝ่าย แต่เขาจะอาจจะมีการกลับมาพูดจาดีๆ หรือหรือทำตัวอะไรดีๆกับชาวกุมมากขึ้นนะคะ แต่คราวนี้ผู้อ่านมองว่าชาวกุมเองก็เข้มแข็งมากขึ้นด้วย คุณอาจจะทำดีกับเขาหรือยอมพูดคุยกับเขาดีๆด้วยก็จริง แต่คุณจะยังไม่ใจอ่อนให้กับเขาลึกๆข้างในอ่ะ คุณยังไม่ใจอ่อนให้กับเขา แต่เหมือนกับว่าคุณก็จะลองเปิดโอกาสดู เอาดูซิว่าจะทำดีได้สักแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าในใจลึกๆยังไม่ได้ให้โอกาส หรือว่ายังไม่ได้ใจอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นถ้าเขาจะกลับมาทำดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ชาวกุมนะคะ เปิดของ กุมต่อสี่สองใบนะคะ เปิดของกุมต่อสองใบ แล้วก็จะเปิดของบุคคลที่สามต่ออีกสองใบ เปิดของชาวกุมต่ออีกสองใบนะคะ ต่อจาก Strength ไพ่เจ็ดดาบ เออเนาะ ไพ่เจ็ดไม้ วุ่นวายยุ่งเหยิง เก้า เนี่ยค่ะ คือด้วยความที่เขาไม่ยอมเลือกอะ มันทำให้เราอยู่ในวังวนของความเครียดต่อไปชาวกุมอะนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า เขากลับมาขอคืนดี หรือเขาอาจจะกลับมาทำดี มาพูดดีๆอะไรกับเรา แต่คุณยังไม่ได้เชื่อใจเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณให้โอกาสให้เขาทำนะคะ ให้โอกาสลอง ลองดูซิว่าเขาจะทำได้ไปสักกี่น้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ เกิดบรรยากาศแบบนั้นขึ้น แต่ลึกๆของคุณ คุณก็ยังไม่ได้ไว้ใจใคร ยังไม่ได้ไว้ใจเขา ไพ่ของบุคคลที่สามอีกสองใบ คนที่สามก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ บุคคลที่สามก็ไม่ได้ไปไหน มี The Lovers มีเก้าถ้วยนะคะ อยู่ต่อ เขาอาจจะเป็นคนที่สายเปย์เอาใจเก่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ถูกรักถูกเอาใจ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ชีวิตของเขาดูมีค่าดูมีคนรักมีคนเอาใจใส่ดีจังเลยเลยประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากไปไหน บุคคลที่สามของชาวกุมค่ะ เนี่ยค่ะ เขามันมีการดูแลกันเนี่ยอย่างดีอ่ะ เขาได้รับการปรนนิบัติดูแลใส่ใจอย่างดี หรือเขาเป็นฝ่ายเปย์ก็ได้ อีกหนึ่งใบนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ย อือหือ เขาก็เลยรักมากอะ เขาไม่ยอมไปไหนอะ เพราะว่าได้รับการดูแลอย่างดีจากคนรัก ได้รับการปฏิบัติดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่อง อยากกินอะไรก็ได้กินอยากทำอะไรก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สายเปย์ เขาเปย์คนรักหรือคนรักเปย์เขาก็ได้ แต่มันให้ความรู้สึกว่า มันสุขใจมันมันมีความสุขชีวิตมันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกสบายหรืออะไรทำนองนี้ก็เลยไม่อยากไปไหน ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักเนี่ย ก็เลยตัดใจยาก แล้วคนกลางก็นะ <laughs> ดูแลอยากจะดูแลทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ แต่ก็จะกลับมาทำดีกับกุมภ์นะ แต่กุมภ์ก็ยังไม่เชื่อใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กุมภ์ก็จะให้โอกาสเขาได้ได้ลอง กระทำ บางสิ่งบางอย่างดูว่าเขาจะไปได้สักประมาณเท่าไหร่แค่ไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคคร่าวๆเนอะสำหรับรักสามเส้าของชาวกุมภ์พลังงานช่วงเดือนครึ่งนี้ไปจนถึง กลางเดือนสิงหาไปจนถึงสิ้นเดือนกันยาหกหกนะคะก็ไม่รู้ว่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่รู้ว่าจะตรงมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆก็ฟัง ฟังเป็นนิยายไปก็แล้วกันนะคะมันเอาจริงเอาจังอะไรไม่ได้เพราะมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเราไม่สามารถนำคำทำนายนี้ไปตัดสินใครในชีวิตจริงได้เลยนะคะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ